วิดีโอนี้ครับเป็นสิ่งที่เราน่าจะเคยพบเห็นผ่านบนโลกออนไลน์กันมา เป็นบรรยากาศบนพื้นผิวดาวอังคารยามค่ำคืนครับ ที่อ้างว่ายาน Curiosity ของ NASA เนี่ยถ่ายภาพมาได้ จะเห็น galaxy เห็นดวงดาวต่างๆ อยู่เต็มท้องฟ้าไปหมดเลย แต่รู้หรือไม่ครับว่าภาพดังกล่าวเนี่ยที่เราเห็นกัน ไม่ใช่รูปจริงๆที่ยานถ่ายได้จากบนดาวอังคารครับ สิ่งที่ยานถ่ายได้จริงๆเนี่ยจะเห็นแค่ประมาณนี้เลยอย่างแรกครับต้องบอกก่อนว่ายาน Curiosity ยาน Perseverance ของ NASA เนี่ยทำงานอยู่บนดาวอังคารจริง มีการถ่ายภาพจากดาวอังคารส่งกลับโลกอย่างต่อเนื่องจริงๆ แต่กล้องบนยานเนี่ยครับถูกออกแบบมาให้ทำงานในช่วงกลางวัน และไม่ได้ถูกปรับค่ามาให้ถ่ายภาพท้องฟ้ายามค่ำคืนนะครับ ภาพที่เราเห็นกันเนี่ยเป็นภาพที่ถูกตัดต่อจากรูปเซลฟี่ของยาน Curiosity กับภาพท้องฟ้าที่ถ่ายจากกล้องโทรทัศน์บนโลกของเรา คือแน่นอนครับว่ามันดูสวยงาม และท้องฟ้าบนดาวอังคารจริงๆเนี่ยเนื่องจากไม่มีแสงไฟรบกวนเลยนะครับ ก็คงเห็นดวงดาวได้เต็มท้องฟ้าไม่ต่างไปจากบนโลกของเราเนี่ยแหละ แต่ภาพที่ถูกเผยแพร่ออกมาเห็นกันทั่วไปเนี่ยไม่ใช่รูปจริงๆ นาซ่าไม่เคยเผยแพร่รูปแบบนี้นะครับ ซึ่งเนื่องจากมีบางบัญชีเนี่ยครับที่แอบอ้างตัวตนว่าเป็น นาซ่าเผยแพร่รูปดังกล่าวออกมา ก็เลยเรียกว่าเป็นไวรัลไปอยู่ในช่วงหนึ่ง ซึ่งถ้าเราอยากเห็นสภาพท้องฟ้าดาวอังคารแบบจริงๆเนี่ยอาจจะต้องรอยานอวกาศในอนาคต หรือต้องรอมนุษย์รุ่นถัดไปเนี่ยครับเดินทางไปถึงดาวอังคารแล้วจริงๆก่อน ถึงจะได้เห็นภาพท้องฟ้าดาวอังคารแบบจริงๆกัน ซึ่งแน่นอนว่าไม่ใช่รูปอย่างที่เราเห็นในตอนต้นนั่นเองครับ